มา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 
พามาไหนเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นๆสิ
ทำงานทุกวันอ่ะคันเนื้อคันตัวนวดให้หน่อยดี
ไม่เอาแล้วโอ้โหนวดรอบนั้นก็เห็นขาแขนขาเดี้ยงเลยพี่ทำไม่เป็น
มันก็เมื่อยจริงๆอ่ะทำงานทุกวันนะ
โอ้ไม่เป็นไรนะก็เลยพามาที่นี่ไงสลันคลินิกไง
ที่ไหนอ่ะ อ๋อสลันคลินิก
เอารู้จักเหรอ
รู้จักรู้จักที่เขามีแบบครอบแก้วใช่ไหม
ที่ มีฝังเข็มด้วยแล้วก็มีจัดกระดูกด้วยนะน่าจะเหมาะกับน้องเล้งมากๆเลยพี่อยากให้มาอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะเพราะว่าพี่ไม่อยากทำผิดอีกแล้วว่าให้แบบว่าอยู่กับคนเชี่ยวชาญไปเลยจะได้แบบแก้ปัญหาแบบว่าถูกต้องเลยว่าเราเจ็บตรงไหนอะไรยังไงจะได้หายดีไปเลยอืม
ไม่รู้ใจจังเลยอ่ะ
อืมก็ ก็อยากให้แบบ เจอสิ่งที่ดีที่สุดเนาะเฮ้ยแต่ว่านัดมาอีกคนหนึ่งนะ
นัดใครอ่ะ
อืมอาเต้ มาพอดีเลย
เอ้าลาเต้มาได้ไงอ่ะ
เอ้ย
มาวันนี้ผมมีคิวมาทำอยู่แล้วเพราะว่ารอบที่แล้วผมมาทำ
อืม
เออ
อ่าเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นบอกกันเลยเนาะ
เออ
อ้าวก็ดีมาแล้วดีเลยมาต่อแล้วได้มาด้วยกันเลย
เออ
เออ
สลันคลินิกเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอ่ะ
โอ้โหครอบแก้วนะครับจัดกระดูกฝังเข็มไม่ช่วยนะเจ็บหลังเจ็บกล้ามเนื้อหรือว่านอนไม่หลับมีฝังจุดฝังดีมากจริงๆ
อ่าเห็นไหมล่ะ
แต่ต้องให้คุณหมอเลยต้องถามปรึกษาคุณหมอได้เลยแล้วคุณหมอแนะนำเลย
ก็คือแบบ เราคันเนื้อคันตัวเราเมื่อยอยากเลื่อนลมไหลเวียนดีก็มาทำได้ใช่ไหม
ใช
จบที่สลันคลิ่นิกเลยครับ
นี
ได้เลย
อ่ยากไปแล้วอ่ะไปเร็ว
ได้ได้ได้ไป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 
ไปดีกว่าว่าอย่าเสียเวลาเลย
เออไปไปนำทีมนำทีมไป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 
เถอะไป
ไป
ไหนอะ
นี่ครับแล้วเดี๋ยวก็ไปให้คุณหมอบอกอาการคุณหมอเลยนะพี่เล้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเบื้องต้นขอข้อมูลส่วนตัวก่อนนะครับ
นั่งนะครับ
ได้ครับโอเคครับ ครับผม
คือผมอยากจะมาปรึกษาผมทำงานหนัก พักผ่อนไม่ค่อยเป็นเวลาเนอะถ้าเราถ่ายงานตลอดเลยอะ
ใช่
ผมจะมีแบบอาการอ่อนเพลียตามร่างกายบ่อยมากที่นี่แบบพอที่จะรักษาให้ผมหายได้ไหมครับ
ครับอันนี้อาจจะเดี๋ยวเบื้องต้นจะมีการซักประวัติตรวจร่างกายก่อนนะครับแล้วก็จะแนะนำในส่วนของหัตถการให้นะครับ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าอาการกับโรคของคนไข้เหมาะกับหัตถการแบบไหนแบบนี้เนาะได้เลยครับ
ครับผม โอ
อืม
ยินดีครับ
เคครับโอเคครับ
คุณหมอเขาก็ชอบให้ผมแบบนวดกันเองอะอย่างนี้มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมทั้งทั้งที่ผมอะไม่มีความรู้เกี่ยวกับการนวดอะไรเงี้ยพอน้องแบบปวดไหล่ปวดแขนปวดขาก็แบบนวดให้หน่อยนวดให้หน่อยผมก็เงี้ยที่ทุบทุบทุบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบทำถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่คุณหมอคิดว่าไงอะ
ก็ถ้าเป็นอ่าถ้ารักษากันเองเบาๆอย่างเงี้ยพอได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้รักษากับอ่าผู้เชี่ยวชาญนะครับแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนจีนอะไรอย่างนี้โดยตรงเลยดีกว่า
ครับ
เห็นไหมล่ะ
เนาะ
แล้วก็หลอกใช้เรานวดอยู่นั่น
ก็ไม่พามาตั้งนานนะเอออ่ะกรอกประวัติเร็วๆมีรักษาอะไรได้บ้างครับที่นี่
โอเคฮะโอ เคโอเค
ครับอย่างของทางคลินิกนะครับก็จะเป็นในส่วนของหัตถการแผนจีนซะส่วนใหญ่นะนะครับถ้าคนไข้มาด้วยกลุ่มอาการกล้ามเนื้อพวกเนี้ยครับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานจากการออกกำลังกายนะครับก็จะเป็นในส่วนของการฝังเข็มนะครับฝังเข็มแบบแผน
ครับ ครับอืม ครับ ครับ
อืมอืม
จีนเนาะ มีครอบแก้วไฟแบบจีนนะครับหรือว่ามี
อืม ครับ
stretching หรือว่าจัดกระดูกร่วมด้วย
อืม
อ๋อ
จะทำทั้งหมดเลย รอได้นะ
เออรอรอได้ได้ดี
<laughs>
โอ้ยทุกทีเลยทำไมต้องให้พี่เปลี่ยนให้ตลอดเลยเนี่ย
อืม
ทำอะไรเป็นมั่งเนี่ย เอ้ยใครเขาใส่อย่างนี้ย
เอ้าใส่ผิดเหรอ
เรามาอยู่ที่ครอบแก้วร้านฝังเข็มแล้วก็จัดกระดูกอะไรเขาไม่แต่งแบบนี้
เอ้าแล้วเขาใส่ยังไงมันก็ปกติไม่ใช่เหรอ
เราไม่ดูพี่ตอนพี่ใส่ละ เนี่ย
อ๋อเขาใส่แบบนี้เหรอ
เออ ไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดูแล้ว
อืมเขาใส่ให้เลย
มาหลัง
ก็ไม่บอก
ไม่สังเกตอะไรสักอย่าง
มันก็ใส่ให้เลยใช่ปะ
ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยต้องให้ดูแลทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม ก็มีไว้เพื่อดูแลปะ
ดูแลกลับบ้างได้ไหม ฮะให้ดูแลอย่างเดียวเลย อีกนิดนึงก็ซื้อนมผงให้กินแล้วนะ
เออ
มาหันมา เออ ดี ไปไป
ไปไปขึ้นเตียงกัน
เขารอแล้ว
ขึ้นเตียง
แยกเตียงแยกเตียง
ขึ้นเตียงกันขึ้นเตียง
แยกเตียง
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจร่างกายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
ครับผม
โอเคครับก็ ของใครที่แจ้งว่าจะมีปวดตึงช่วงขมับเนาะช่วงสองข้างนี้เนาะแล้วก็มีปวดตึงนะครับ
ครับ
ช่วงท้ายทอยคอบ่าตรงนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับ ตอนกดอย่างนี้มีปวดหน่วงไหม
สบายตัวมากครับ
สบายนะโอเคครับ
อือฮึ
โอเคแล้วก็เวลาปวดก็จะมีลงช่วงบ่าตรงนี้เนาะ
ครับ
สองข้างนะครับมีปวดตึงลงร่องสะบักช่วงนี้ด้วยไหมครับ
ก็มีมี
มีเหมือนกันเนาะโอเคครับ ช่วงปีกตรงนี้มีปวดตึงด้วยไหม
ตึงตึงตึงครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอดู posture ด้านบนนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตหมุนศีรษะก่อนนะครับโอเคถ้าสมมติว่าหมุนศีรษะองศาไหนมีเจ็บมีร้าวมีชาแจ้งได้เลยนะ
ครับ ครับ
ค่อยๆไปครับ <laughs> ประมาณนี้มาไหมครับมีตึ๊บๆไหมอันนี้
ไหวไหม ไหวไหวไหว
แรงไปไหมครับมีกระตุกแล้วเนาะ มีแต่ไม่เจ็บนะ ก็เดี๋ยวจะเป็นท่าแรกก่อนนะครับขอขออนุญาตลงแก้วช่วงเอวกับบ่านะครับจะเป็นท่าวนแก้วจะใช้แก้ววนตามเส้นลมปราณแผนจีนด้านหลังนะครับ ครอบแก้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อมัดบนนะครับผมกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตระบบภูมิคุ้มกันพวกนี้ด้วยนะครับ แผนจีนจะมองเกี่ยวกับเรื่องการปรับสมดุลร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับด้วยนิดหน่อยนะครับ ขออนุญาตถอนแก้วนะครับ แต่เรามาดูสีกันนิดหนึ่ง น้องเข้มครับ ก็อย่างพอเอาแก้วออกแล้วนะครับอย่างของคนไข้ครับตำแหน่งที่มีตำแหน่งอาการเยอะๆนะครับก็จะเป็นช่วงปีกสะบักตรงนี้นะนะครับแต่ว่าช่วงเอวนะครับช่วงเอวสองข้างเนาะ นะครับอันนี้อาจจะเกิดจากการใช้งานได้เลยนะครับผมอย่างเช่นทำงานหน้าคอมใช้งานมือถือยกของหนักออกกำลังกายนะครับที่มีการช่วงใช้แขนเยอะๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวหัตถการต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับสมดุลของร่างกายนะครับหรือว่าอาจจะกระดูกนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าทำให้ช่วงข้อต่อเนี่ยครับเคลื่อนไหวได้สะดวกมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะมีในส่วนของการ stretching หรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อให้ด้วยนะครับ
เมื่อกี้น้องเล้งเพิ่งเสร็จไปเลยครับ กระบวนการต่างๆนี่คือแบบ professional มากสุดยอดมากๆไอ้เจ้าน้องก็หลับสบายเลยน่าจะถูกใจน้องเขาแหละ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงคิวของเราแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอเสร็จทุกอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปนะคะ
โอเคครับนี่ก็ถึงตาผมแล้วนะครับเพราะว่าพี่เล้งก็ทำไปแล้วพี่แสตมป์ก็ทำไปแล้วนะครับผมตอนนี้ที่ผมจะทำนะครับก็เป็นฝังเข็มความงามนะครับผมช่วยกระตุ้นเลือดลมให้ไหลเวียนดีนะครับแล้วก็ ช่วยลดสิวฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนทำเสร็จกันเลย
เป็นไง <laughs> โล่งเลย <laughs> ไม่งอแงแล้วนะงอแงแล้วนะ
ดีขึ้นแบบสุดๆเลย
ดีเหรอ เออลาเต้มามามาโอ้โหจะหลับแล้วเหรอเป็นไง
เอ้ย
สบายมากครับ
เอออ่ะอ่ะ
อยากกลับบ้านนอนมากตอนนี้
ยังไงเราอ่ะพามาแล้วเป็นไงบ้าง
ผมก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นอ่ะไม่คันเนื้อคันตัวแล้ว
เออ
อืมแต่กล้ามเนื้อที่เจ็บๆบ่นเจ็บเป็นไงบ้างครับ
เออเออ
ดีขึ้นมาก
ดี
เนื้อตัวนี่ผ่อนคลายสุดๆเลย
เห็นไหม ผมบอกแล้วเหมือนกัน
จริง
นี่ยิ่งผมวันนี้ผมได้ฝังเข็มความงามด้วย
จริง อ่าอ่าอ่าเป็นไงบ้าง
เลือดลมไหลเวียนผมรู้สึกว่าสบายหน้านะ
อ่าอ่า
พวกเขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูพวกสิวน่าจะดีขึ้นใช่แล้ว
เอ อ
รอบหน้าเดี๋ยวมาพามาทำด้วย
ไม่เจ็บเลยเนาะ
ไม่เจ็บครับผมว่าไปกดสิวสองเม็ดเจ็บกว่า
ใช่
เออ
ฝังเข็มอีกใช่เข็มนิดเดียวเอง
คิดว่าการฝังเข็มอ่ะเราเราเราจินตนาการมันมีเข็มมีอะไร
ใช่
จะต้องน่ากลัวมากๆ
ใช
เข็มเล็กมาก่ครับ
แต่ไม่เจ็บเลยอืม
ใช่แล้วพี่แตมล่ะ
ซึ่งเนี่ยใช่ของพี่อาจจะทำคล้ายๆของน้องเล้งมีทั้งแบบว่า อะไรนะฝังเข็ม
ฝัง
ฝังเข็ม
ก่อนแล้วก็ครอบแก้วแล้วก็มาจัดกระดูกใช่ก็คือแบบโล่งแบบสบายมากๆเลยรู้สึกว่าแบบว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนอ่ะคือเขาแบบว่ามันมีแบบว่าตอนฝังฝังเข็มเนาะมันมีเหมือนแบบไฟปล่อยไฟฟ้าเล็กๆ
เข็ม แล้วก็จัดกระดูก ครับ อืมอืม
อ่าใช่
น้อยๆอะไรเงี้ยก็แบบว่า
เออ
กระตุ้นกล้ามเนื้อ
ดีใช่
ไม่
ใช่
ไม่แปลกใจเลยทำไมที่นี่รู้สึกว่ามีคนมาแบบเยอะมากๆแล้วคนแนะนำเยอะมากๆเลยครับผมดีจริง
เออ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 
ไม่มีผิดหวังผมบอกแล้ว
ๆจริงสุดยอดเดี๋ยวต้องมากันอีกนะพวกเราอ่ะ
มาอีกแน่นอน
ใช่
เออ อ่ะก่อนจากกันไปนะครับต้องขอบคุณ
สลันคลินิกครับเพราะว่าร่างกายของเราสำคัญนะครับให้สลันดูแลคุณได้เลย
อ่
ครับ
ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากบัคออฟด้วยนะครับ
า นี่เลยนี่ยังเก่งด้วยแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
เอ็ม แอล Coffee Plus นะครับกาแฟสำหรับคนรักสุขภาพครับ
ครับ ครับก็ก่อนจากกันไป
อ๋อมีอีกก่อนจากกันไป
เราก็ต้องมีโค้ดประจำของรายการของพวกเรานะครับนั่น
อ่า
ทำได้เปล่า
คือ Y for you จำได้หรือเปล่า
แน่นอนครับเพราะว่าผมติดตามอยู่
เออ่อ่ะมา
นี ไม่ต่อแล้วนะนับแล้วนะเออหนึ่งสองสาม
ได้ครับ
Y for you ไว้เจอกันนะครับ
Y for you